เจอแบบตัวจริงดูแย่กว่าในละครนี่
ไม่ไม่ไม่ตัวจริงหน้าใสแล้วก็ออร่ามากคือเดินเข้ามาในบ้านคือรู้เลยว่าเป็นดาราเขา
อืมนี่ไงครับ
อืม
เรียกว่าออร่าดารา
นี่ไงฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวนี้เกี่ยวกับความออร่าเหรอ
ใช่ ใช่
เฮ้ยแก
ตัวนี้เลยครับผม
โอ้ยอีเจนปลอมมาก ปลอมกว่ากูอีก
<laughs> ไม่พอไม่พอสิ
โอ้
ไม่ใช่อ่ะกูถามจริงๆมึงว่าพี่เขาหล่อกว่าในทีวีปะ
โห ฮะ
อ่ะกูให้ชาวทางบ้านตัดสิน
ครับ
เออ
อืมอ่ะสองท่านดู
สองท่านแล้วนี่ก็พี่ชายผมครับพี่ชายผม
หล่อเหมือนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะดูทุกคน
แล้วก็ อ่าครับผมอ่า
ใครเห็นด้วยกดหนึ่ง หล่อไหมนี่ออร่ามาก
<laughs> ผมผมตอนนั้นผมทำคลิปว่าอยากมาแบบช่องนี้มากคนแบบกระแสดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วความฝันเป็นจริงนะ
จริงเหรอ อุ้
ใช่ใช่
ได้มาเนี่ยฮะ
ยขอบคุณค่ะ
เป็นช่องที่ใฝ่ฝันนะไม่ได้คิดว่าจะได้มาด้วย
เฝ้ารอมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับผม
เป็นเกียรติมากๆค่ะเป็นเกียรติมากเมื่อกี้ตอนทีมงานวิ่งมาบอกคือกรี๊ดเพราะแบบอุ้ยจริงเหรอ
ครับผมยินดีครับยินดี
เพราะว่าไม่รู้ว่าได้มาวันนี้ขออภัยด้วยค่ะคือทำงานกันหัวหมุนมากอ่ะขออนุญาตแกะดูเลยแล้วกัน
<laughs> อืมครับ ได้ครับยินดีเลยฮะ
ค่ะ
อ่ะหนึ่งห่อมีกี่ซองคะ
อันนี้ หนึ่งห่อมีสิบห้าซองครับก็คือทานได้วันละซอง
อ๋อวันละซอง
ใช่เป็นคอลลาเจนครับผมอร่อยครับ
ขอโปรหน่อยได้ไหมคะ
น้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำอะไรกินได้หมด
อ่
ใช่
ชงได้หมดเล
า
ใช่ใช่
ยครับผมใช่
ขอราคาพิเศษหน่อย
ก็
อ่ะ
ราคาพิเศษใช่ไหมครับวันนี้
ค่ะ
ปกติเราขายกันอยู่หนึ่ง หนึ่งห่อสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่
อืม
ค่ะ
ไหมฮะวันนี้แล้วก็โปรที่เราทำไว้มันหนึ่งบวกหนึ่ง
อืม
หกเก้าเก้าแต่วันนี้สำหรับรายการนี้ที่เราอยากมากันมากนะ
อืม
จ้ะ
ครับเราให้ไปหนึ่งบวกหนึ่ง สามเก้าเก้า
โอ
อ่
ใช่ครับ
อ
า
้
คืรับผมมันเป็นสินค้าที่จับต้องได้
ม
อืม
ราคาที่จับต้องได้
ตกห่อละสองบาทเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
ห่อละสองร้อย
มันจะสิง
เฮ้ยถูกมาก
นั่งตักเลยไหมล่ะขนาดเนี้ย
อย่าด
อย่าพูดีนะพี่อั๋นมันนั่งจริงนะ
อย่าพูดนะมันฉี่ยัง
อืม
เออ
ไงไม่มีแรงเลยอะค่ะ
เอ้ย
กูกูให้
อืม
airtime มึงเลยวันนี้อ่ะ อ่ะ
เจนอย่าทำอย่างนั้นนะ
ว้าย
อย่าว่าแต่บูมฉีกยังไงเลยอ๋ออยู่นี่
อ๋อ มือสั่นสิ
กูก็ตื่นเต้นเนาะดารามาบ้านพี่เขาก็ตื่นเต้นมาเจอพวกเรา
อืม ใช่ครับต่างคนต่างตื่นเต้น
อืมอ่ะ
อันนี้อร่อยมาก
กินกินตอนไหนอะคะ
กินได้เวลาได้หมดเลยครับเพราะว่าเป็นคอลลาเจน
ครับผม
อืม
คือถ้าเป็นอย่างของคุณผู้หญิงเนี่ยจะช่วยแบบด้านสุขภาพของผู้หญิงแล้วก็แบบ
ในพรุ่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้
ระบบภายใน
ผมระบบภายในอะไรเงี้ยเล็บข้อกระดูกนี่คือช่วยได้หมดเลยครับแล้วก็ผู้ชายก็ทานดีอย่างอ่านอย่างเงี้ยอ่านทานตลอด
อ่า อืม
ค่ะ
ผิวพรรณก็เลยดีและที่สำคัญทานง่าย
อายคน
เขาบอกข้างหลังใช่พี่ต่อไหม
คน
ใช่ใช่
ใช่
อ
ใช่ครับผม
ครับ
โอ้ย
นี่เป็น่ไงล่ะ
า
มามามา
อุ้ยคนอย่างนี้เหรอคะ
ชง ใช่คนอย่างนี้ครับผม
อันเนี้ยคนแต่มึงอะไม่ใช่คน อันเนี้ยคนแต่เนี้ยไม่ใช่คนเออ
อ่า
เจนทำไมต้องแกล้งกู
ทาน
นางฟ้
อ่ะ
เป็นประจำดีครับเพราะว่า
า
นี่ถ้ามีอีกถ้า
วิตามินซีอัดแน่นเลยครับ
ถ้ามีอีกแก้วนี่กินแบบไอ้นี่กันเลยนะเนี่ย
เอาไหมคะเจ๊เสียสละให้เลย
เอา <laughs> เอาโอเคโอเคผมต้องอย่างนี้นะอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอโอ้โห
อื ม
อืม
โอ
ขอบคุณนะเจน้
ยเหมือน
เราเราเหมือนส่วนเกินเนาะ
ใช่ค่ะพี่
<laughs> เราเหมือนส่วนเกิน
เอาจริงๆเหมือนแบบพี่เขามากับ ญาติผู้ใหญ่ เนี่ยมึงเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่
อันนี้เรามาขายของหรือเรามาโชว์ love กันเนี่ย
สวีทกันเออสวีทมาก
ตอนแรกเหมือนเห็นอีกชุดหนึ่งใช่ไหมฮะเห็นอีกชุดหนึ่ง
ใช่นี่เขาไปเปลี่ยนมาเพื่อเราเลยนะ
ใช่ขอบคุณมากเลยครับ
อืม
ใช่ครับผม
อ่าราคาโปรที่ขึ้นอยู่คือได้สองห่อนะคะงั้นเดี๋ยวเรามา
ใช่
ค่ะ
จับเวลาให้ลูกค้าได้กดกันในห้านาทีกันดี
อืม
อ่า
กว่า
ครับ
อาขายของเลยค่ะแตง
ขออีกแก้วนึงค่ะอยากกินด้วย
อันนี้เป็นคอลลาเจนที่เขาบอกว่ามีคอลลาเจนเนี่ยผสมผสมถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเลยครับผม
โอ้
ใช่แล้วก็มีวิตามินซีเข้มข้นด้วยอัดแน่นมาก
อัดแน่นเลยเข้มข้นเลยครับ
โอ้โห
ก็คือทานได้ทุกวันนะครับที่สำคัญนะครับ
ไปน้อง
เรามีเครื่องหมายอย.แล้วก็เครื่องหมายฮาลาล
โอ
ใช่
ใช่คือทาน้ได้ผู้หญิงที่สตรีมีครรภ์หรือแม้กระทั่งเป็น
นี่ไง
อ่า
สตรีมีกัน
ก็ท้องกับแตงไง
คนละคันคือมึงอะคันอย่างอื่น
คันคันที่เป็นคันใช่ไหมอ๋อ
เออใช่
แล้วก็ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวก็ทานได้นะครับใช่เพราะมันเป็นคอลลาเจนมันเป็นเสริมสร้างกระดูกเล็บแล้วก็อ่าเขาเรียกเส้นผมให้แข็งแรงใช่ครับผม
อ่าทานได้ครับผม ใช่ใช่
ขอชิมด้วยนะ
ได้เลยครับยินดี
ได้ครับ
มันหอมมาก
เลยครับมันหอมมากมันกินง่าย
ใช่มันหอมแล้วมันทานง่ายครับ
คือ อั๋นเนี่ยเคยลองทานมันแล้วมันรู้สึกว่ามันคาวแต่พอมันเป็นอันเนี้ยของที่พี่ชายอั๋นทำมาเนี่ยมันมัน
อืม
feel เหมือนน้ำพันธุ์อ่ะ
คือเราต้องพูดอย่างนี้ว่าคอลลาเจนบางทีมันคาวแล้วมันจะไม่น่ากินแต่เดี๋ยว
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เจนนี่จะขอชิมก่อนจะได้รู้
อืมได้ลองเลยครับ
อืม
ว่าคาวไหมเพราะว่านี่ก็ไม่ชอบกินถ้ามันคาว
อืม
ค่ะ
ลองเลย
นะคะ
อันนี้คือ
อืม คือมันอร่อยมากเลยค่ะบูมรู้สึกว่าบูมตัวเล็กมากแล้วก็
ใช่ไหม กินแล้วเสียงเปลี่ยนเลย
กินแล้วเสียงเปลี่ยนค่ะ
อื
อืม
ม
อันดับแรกที่จะบอกทุกคนว่าเป็นคอลลาเจนที่เข้มข้นมาก
อืม
อ่า
อืมใช่
มันไม่ใช่เหมือนเรากินน้ำใสๆเข้าไปอ่ะ
อื
ครับ
แต่นี่คือเราสัมผัสได้เลยว่าสารสกัดมันแน่นมาก
ม
และที่สำคัญครับ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ
อื
ว้
นี่ฮะไม่
ม
าว
มีน้ำตาลนะครับผม
ความหวานจากเป็นจากธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะ
อืม
ใช่ครับผม
ไม่มีความคาวเลย
ใช่
ใช่
เหมือนเหมือนกินน้ำพันธุ์อ่ะ
อร่อยด้วย อืมใช่ feel เหมือน
ใช่ครับ
อย่างนั้นปะ
น้ำพันธุ์แล้วถ้าเราเรากินกับน้ำแข็งเย็นๆนะโหแบบสดชื่นครับ
โอ
fresh ทั้งวันครับผม
้ เราควรกินตอนไหนกี่โมงคะ
อ่าส่วนตัวอันเนี่ยอันคิดว่ากินก่อนอาหารตอนเช้า
อ่า
มันจะได้ไปผสมในความรู้สึกของอันนะอันรู้สึกว่าการอันนะกินมาหมดทุกทุกไทม์ไลน์แล้วอันรู้สึกว่ากินตอนเช้าเนี่ยมันให้
ค่ะ ค่ะ
energy ของเราด้วย
อ่า
ใช่ครับผมเอ้ยอะไร
อ๋อยังครับยังยัง
ให้ energy
อันนี้ energy หรือโดนอะไรแต่ตกใจหมด
ให้ให้ energy
Energy ค่ะมี energy
ขอโทษค่ะพอดีน้องเขา <laughs> ใจเย็นนะ
นึกว่าโดนอะไร
โอ
แต่ถ้าจะดีหน่อยก็กินก่อนนอนอีกสักซองหนึ่ง
้ เอ
อ่า
ก็ดีครับผมอ่า
ใช่เพราะว่าคือคือยังไงคือทานสักวันละซองสองซองเพราะว่าเราจัดโปรโมชั่นดีมาก
อ อ่
อ่าใช่
ใช่ครับผมปกติเนี่ยหนึ่งห่อเนี่ยเราหกเก้าเก้าแต่ตอนนี้กลายมาเป็นว่าสองห่อสามเก้าเก้า
า ค่ะ ตกห่อหนึ่งคือสองร้อยบาท
ใช่
ครับ
นะคะคุ้มมาก
ครับผมแล้วทานได้หนึ่งเดือนเพราะว่าหนึ่งห่อมีสิบห้าซองใช่ไหมสองห่อก็สามสิบซองก็เดือนหนึ่งหมดพอดี
ใช่ค่ะ คือคุ้มค่ากับราคามาก
ใช่ครับผม
ใช่
นะคะเพราะว่าสารสกัดอย่างที่พี่อ่านแจ้ง
ใช่
มัน
เมื่อกี้ก็
อืม
อัดแน่น
คืออัดแน่น
ใช่โอ้โหดูนี่ให้ดู
มึงรู้สึกที่ลิ้นปะว่าแบบสารสกัดแน่นมากคือเราไม่ใช่เหมือนเรากินแบบว่าเหมือนกินน้ำเปล่าน้ำชง
รู้สึกที่ลิ้นไหมคะ
โอ้ย
เออ ให้ดู
อะไรไงอ๋อ
รู้สึกที่ลิ้น
เรา
รู้สึก
ไหม
เป็นผู้หญิงเราต้องขัดขืนบ้างสิ
ที่ลิ้นค่ะ
เออ
รู้สึกรู้สึกที่ลิ้นค่ะ
เห็น
เออ
มันรู้สึก
ไหมพออันนี้มันบำรุงเส้นผมพอบูมกินผมยาวเลยเห็นไหมครับ
ว้าว
เมื่อกี้ไลฟ์ที่แล้วผมยังสั้นอยู่เลย
โอ
อ่ะพอ้กินยังไม่หมดแก้วเลยผมยาวเออ
ไหนคะขอดูหน่อยดิครับผม
อันนี้
เอ้ย
เฮ้ยทำไร
ผมโปหมดเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวคอลลาเจนหนันนะ
เฮ้ยหนูอยากรู้ว่าผมยาวจริงไหม เห็นมันยาวไวมากเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับคอลลาเจนนะต้องบอกไว้ก่อน
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยตกใจเลย
เออดีจริงๆคร
ครับผม
ครับผม
ับ อย่าทำให้บูมเขินสิโอ้โห
อื ม
ซื้อเลยค่ะทุกคน
ไม่รู้ไม่รู้
เรากำลังหาเงินแต่งงานกันค่ะ
ไม่รู้จะไปต่อด้านเส้นผมยังไงดึงก็โห
โอ้ยดูสิอ้าวอะไร
อ่ะต่อ
ความความจริงมีมีห่อเล็กด้วยนะ
ล่ะ
อื
แต่สำหรับโปรโปรของแบบช่องวิเจนี่ท่านเราจะเอามีห่อใหญ่มาให้อย่างเดียว
ม แล้วแล้วห่อเล็กนี่ปกติกี่ซองคะ
ห่อเล็กมีห้าซอง
ห่อเล็กเนี่ยจะมีแค่ห้าซอง
อ่า
ใช่กินห้าซอง แต่คือมาเนี่ยเราเราเอาห่อใหญ่แถมห่อใหญ่ให้เลย
ค่ะ อ่
ค่ะ
ใช่ครับผมถือว่าสำหรับลูกค้าไลฟ์อันนี้เท่านั้น
า ใช
ใช่เฉพาะคุณเจนนี่เลย
อืม
่ขอบคุณนะคะราคาดีมากเพราะปกติห่อหนึ่งหกร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ คือปกติเนี่ยถ้าใครดูไลฟ์อันเนี่ยอันก็มีปักตะกร้า ราคาเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
อ่
ราคานี้แน่นอน
นี่บูมผมสวยม
า เห็นไหม
ผมสวยผมสวย ผมสวย
าก
อย่าดึงอีกนะ <laughs> ตกใจ
พี่กลัวเหรอ บูมมีวันหนึ่งบูมมีวิกประมาณเจ็ดวิกค่ะแล้วแต่ว่าผู้ชายคนไหนมา
โอ้
อ๋อ ไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำคน
ไม่บูมไม่เคยรักแบรนด์ไหนนอกจากแบรนด์นี้
อื
นะชื่อแบรนด์ว่าอะไร
อ่า
ม
สัตว์ไม่เกี่ยวเลย อ่ะ
เอช คิว Triple Collagen
เอช คิว Triple Collagen อ่า
นั่นไง อะไรนะ
เอชคิว
เอชคิว
เออ
Triple Collagen
Triple Collagen
ใช่ค่ะ เอช คิว Triple Collagen นะคะ
นี่เลยฮะ
ค่ะ
บูมทานเป็นประจำทุกวันเลย
เอออ่ะตอนนี้นะคะรัวตะกร้ามาได้เลยนะคะ
อืม
เย้
ช่วย
หาเงินแต่งงานกันเหรอคะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
เจอกันนานหรือยังคะเนี่ย
โอ้โห ถ้าถ้าความจริงนี่เจอกันตั้งแต่แบบห้าหกปีแล้วครับ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงครับ เจอกันมาตั้งแต่
หนูก็นึกว่าพี่อ่านแสดงอยู่
อืมเรื่องจริงสิ
เจอบูมมาก่อนแล้ว
มีให้ให้เจอบูมมาก่อนแล้วครับ รู้จักกันเพราะว่าก็อย่างที่อันบอกบูมเคยดูแลอันมาก่อน
มือ
จริงเหรอมึง
ใช่ใช่บูมเคยดูแล
ใช่กู
ดูอะไรแบบไหนอะ
คิวอ่ะมาก่อน
โอ้โหกูดูหมด
เลี้ยงดูหรือว่ายังไง
อืมดูแลหมด
เลย
ดูอะไรหมดเลยอะ
เลย
กูดูหมดเลยจริงๆ
เห็นอะไรบ้าง
โอ้
รู้ยันไซส์เลย
โอ้โห
โห
ไซส์กางเกงไซส์กางเกงไซส์กางเกง
โอ้
ไซส์เสื้อไซส์กางเกงเพราะบูมเป็นคนดูแลคิวอัน
โอ้ โอเค
แกสิมึงขำทำไม
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขออีกร้อยออเดอร์ร้อยเซตแล้วกั
เอา
โอเคครับผมเฮ้ยเรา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 อยากมีเห็นพี่ต่อบอกว่าเรามีเดี๋ยวนี้พิเศษอีกให้ด้วยนะ
น
ฮะ
อะไรอ่ะ
อืมอืม
แต่เดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
อืม
ถ้าถ้าใกล้ๆเดี๋ยวพี่ต่อเขามีให้อีก
อ่ะพิเศษมาอีกได้เลยไหมคะ
นั่นคืออะไร
พิเศษอะไรอีกได้เลยไหมเอาไง
ลูกค้าขอเยอะเลยเนี่ย
ได้ได้ได้
ถ้าถ้าดูกระแสลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าขอลดอีก
อ่า
ขอลดอีกอ่ะ
เออ
เอาไปเลย
ยังไงไปเลยฮะ
หนึ่งบวกหนึ่งไปสองเก้าเก้าแล้วกัน
อ่ะ
หนึ่งบนสองเก้าเก้า
งงเลยเห็นไหม
แล้วมันไม่ให้แต่แรกอ่ะ
ไม่คือตอนคือตอนแรกมันมันเป็นอีกอีก step หนึ่งไง
อ่า
อ่ะ
อ่า อะไรอย่างนี้
เฮ้ยสองเก้าเก้าหนูหนูต่ออีกสามนาที
สามนาที
อ่า
อ่าขอบคุณครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับจริง
จริง
สองห่อเหมือนเดิม
จริง อันนี้แบบเนี้ย
ก็สำก็บอกแล้วสำหรับสำหรับตรงนี้เลย
แบบเนี้ยสองห่อเลยอยู่ไหนห่อหนึ่ง
อยู่นี่ค่ะพี่อัน
อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับ แบบนี้ครับ เนี่ยคุณจะได้เลย
จบถ้าอย่างนั้นคือจบค่ะ
เอา
ใช่
ลูกค้าบอกว่าพร้อมซื้อ
เอาบอกว่าเอา
ก็คือ
มาก
เอา
มีเนี่ยอันเนี้ยสองห่อเนี้ยหนึ่งเดือน
ค่ะ
ใช่ถ้าคุณกินวันละซองนะ
สองเก้าเก้า
ได้ครับสองเก้าเก้าครับอืม
ใช่
ตกวันหนึ่งไม่กี่บาทเอง
อ่าราคามาแล้วค่ะ
ราคามาแล้วค่ะสามนาทีไปเจนจาก
เลิศ
ต่อให้จะเป็นผู้ชายเราต้องจับเวลาให้ตรงนะเจน
ใช่
แหมพี่ผู้ชายของมึงนะคนเนี้ย
คือ อันเนี้ยให้พิเศษสำหรับไลฟ์ของช่องของพี่เจนนี่เลย
ขอบคุณค่ะ
เพราะปกติอย่างที่รู้กันคือไม่มีคือห่อเดียวอ่ะสามเก้าเก้ายังไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่อันเนี้ยสองห่อแล้วเหลือสองเก้าเก้าด้วย
ตกวันละสิบบาท
ใช่
ใช่
ได้คอลลาเจนเกรดดีเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วเป็นวิตามินซีเข้มข้นด้วยแล้วมีคอลลาเจนถึงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมเลยนะ
อร่อยมาก แล้วเจนนี่ไม่ได้รู้สึกเหมือนกินแค่คอลลาเจนนะ ตอนกินเข้าไปอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีวิตามินซี
อืมแบบเข้มข้นเลย
อืม
ที่เข้มข้นที่เราแบบว่ารู้สึกได้เลยว่ามันได้จริงๆอ่ะคือ
ครับผม ใช่ แล้วไม่มีน้ำตาลด้วยนะศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม
ไม่มีน้ำตาลค่ะใครซื้อไปแล้วกดเพิ่มรัวๆมาเล
ใช่ครับผม เย้
ย
เห็นไหมเนี่ยบูมทานหมดแล้วนะ
จริงอร่อยนะบูม
ใช่ค่ะอร่อยมากเลย
ง่ายกินง่าย
อุ้ยบูมกินแล้วออร่ามาก
ใช่เห็นไหม
นี่ทุกคนสามนาทีเท่านั้นนะคะสองห่อสองเก้าเก้าพี่อั๋นกับพี่ต่อแบบว่าพิเศษได้กับ
อืม ใช่
ใช
ครับ
สุดๆแล้ว
Exclusive ไลฟ์
่
นี่ดิ่งตรงมาจากนครสวรรค์เลยนะฮะ
นี้
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เพื่อมาอันนี้โดยเฉพาะ
ตั้งใจมาเต็มที่เลยครับ
โอ้ยน่ารักมาก
ครับผม
ดีทุกคนบอกว่าอันนี้ได้เปิดปลายทางไหม
มีเปิดไปทางไหมครับ
ไม่ได้เปิดปลายทางใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เอาเอาลูกค้าชำระเลยนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าราคามันดีมาก
เออ
ราคามันดีแบบ
ราคาเนี้ยชำระเลยเถอะ
ใช่
นะคะ ป้องกันการโดนยกเลิกด้วย
ใช่แล้วราคาดีมากไม่ไม่ไม่มีทางที่จะไปเจอตามไลฟ์ไหนที่ราคาดีเท่านี้ได้ครับผม
ใช่ อืมตอนนี้คือจะบอกว่าพอเราให้สองเก้าเก้าสองห่อนะตะกร้าเมตรมาก
เย
อืม
้
จากเก้าเก้าเก้าบวกแล้ว
ใช
ใช่
โอ่
เนี่ยเก้าเก้า
ดีใจครับ
้
เก้าบอกแล้วค่ะ
ดีใจ
ยืนยันเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นลูกค้าใหม่ซื้อไลน์นี้ครั้งแรกได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เออ ว้าย
หมายถึงว่าอันนี้ก็ลดเข้าไปอีกโอ้โ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะมี
ถ้าคุณ
ห
คูปองค่ะ
เป็นลูกค้าใหม่เรามีคูปอง support เยอะมาก
อืม ถูกแล้ว
นะคะ
อืม
ถูกอีก
เขาบอกว่าราคาหัวใจจะวายเลยค่ะ บางคนบอกว่าถ้าตอนเงินเดือนออกตามไปซื้อได้ที่ไหนบ้าง
อ่า ซื้อได้ที่ไหน
ชื่อชื่อ TikTok
ก็
บ้างครับ
ชื่อ TikTok
มี TikTok ไหมฮะ
อ่า TikTok มีครับ เอช คิว Triple Collagen ครับ
อ่าเอช
ใช่
คิว Triple Collagen เลยหรือไม่ก็แคปหน้าจอ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับที่
ตะกร้า หรือว่าที่พวกเราถือไว้
ใช่
ตะกร้า
ก็ได้นะคะนี่เวลาเงินเดือนออกพร้อมซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้เลยอีกสามวันเอง
เนี่ยครับประมาณนี้
ใช
ใช่
นะคะแต่ว่าถ้าใครที่วันนี้แบบพร้อมซื้อแนะนำเลยเพราะว่าโปรเนี้ย
่
มีแค่เฉพาะไลฟ์นี้ไหม
สิ้นเดือนอาจจะไม่ใช่
อ๋อใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ มีเฉพาะไลฟ์นี้ให้ให้เฉพาะไลฟ์นี้ตอนนี้เลยนะครับสอง
อืม
ใช่ครับ
เก้าเก้า
ใช่
สองห่อใหญ่นี่นะครับ
ให้นมบุตรกินได้ไหมคะ
ฝากแล้วค่ะ
อะไรนะครับ
ให้นมบุตร
ให้นมบุตร
ได้ครับอ่าที่ก็อย่างที่บอกครับผู้อ่าสตรีที่มีครรภ์ทานได้หมดเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
อุ้ย
อืมเลิศ
สตรี
ใช่
มาก
ที่มีไข่เหรอคะ
สตรี
อ่ะก็ดีครับทานได้ดี
ทานได้ดีไอต่อบอกก็ดีครับ
แล้วแล้วอันเนี้ย
ก็แล้วแต่มึงอ่ะเออ
อันเนี้ย ผู้หญิงเนี่ยชอบด้วยเพราะว่าเขาบำรุงอ่าเพศผู้หญิงโดยตรง
อ่
ค่ะ
ใช่ครับ
ระ
า
ผม
บบภายใน
อีกหนึ่งนาทีสุดท้า
ใช่ระบบภายใน
ย ดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกได้
ใช่
ใช่ครับ
การกินคอลลาเจนแล้วก็วิตซีสำหรับใครที่แบบขี้เกียจเรื่องของพวกต้องกินวิตซีแยกคอลลาเจนแยกอันนี้คือรวมมา
ครับผม ผม อืมอันนี้คือรวมมาให้อยู่ในซอย
รวมอยู่
ให้
เดียวเอ่อในซองเดียวเลย
ในนั้นครับใช่ครับ
เล็บผมผิว
ใช่ครับผม
ได้หมดเลย
ที่สำคัญนะอ่าฝ้ากระจุดด่างดำก็ช่วยด้วย
อืม ค่
ค่ะ
ใช่ครับปัญหาแบบแดดบ้านเราเดี๋ยวร้อนมากช่วยได้เลย
ะ อืม
อืม
ครับผม
มีฮาลาลไหม
มีครับผมนี่เรามี
มีครับมีฮาลาลด้วยครับ
ว้ายมีหมดทุกอย่าง
นี่ฮะ เรามีเครื่อง
อุ้ย
เลย
เครื่องหมาย
อิสลามทาน
ไม่ต้องห่วงเรื่อง
ฮาลาล
ได้น
นี้เลยครับ
ทานได้หมดเลยครับผมนี่นะฮะ
ะ อุ้ยแกอันนี้พร้อมมากเป็นแบรนด์ที่แบบว่ามีฮาลาลมาแล้วด้วย
ใช่ คือเราเราตอบโจทย์สำหรับทุกทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกท่าน
ใช่ครับมีครับครบ
โอ้โ
ครับผม
แล้วราคาไม่แรง
หอ่ะให้เวลากดยืนยันอีกร้อยออเดอร์สุดท้ายค่ะ
เย้
อันนี้ร้อยออเดอร์จริงๆแล้วนะ เพราะว่าพี่อ่านกับพี่ต่อให้ราคาแบบ
ราคาแบบ
ถูก
ช็อกนะมึง
ราคาราคาตอนแรกนั่งคุยกันมาบนรถแบบโอ้โห
อืม เน
อ่า
ใช่ครับผม
าะ ต้องแบบว่าปังๆมาเลยค่ะ ขอร้อยคนสุดท้ายที่จะซื้อคอลลาเจนของพี่อั๋นกับพี่ต่อได้ในราคานี้
ใช่ครับ
ใช
เขาบอกว่าเปิดปลายทางหน่อยได้ไหมคะ
่ค่ะ
เงินเดือนออกพรุ่งนี้
อ
อุ้ย
ื
โอ้ยดู
ม
ยังไงพี่
ยังไงดี
เปิดสัก
ยังไงดี
จัดไปเลย อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
เออ
ไม่ได้มาร้านช็อปอยู่ที่พี่ปะ ไม่ได้อยู่ที่พี่ด้วยเออหลังบ้านไม่
ใช่
โอ
น่าทัน
อันนี้เราส่งตรงจาก
้
อ่ะไม่เป็นไร
นครสวรรค์เลย
ถ้างั้นขอยืนยันอีกสักห้าสิบออเดอร์
เย
อืม
่
ครับ
อะไรนะ
หนึ่งซองใหญ่มีทั้งหมด
หนึ่งซองใหญ่มีทั้งหมดสิบห้าครับสิบห้าหนึ่งห่อเนี่ยมีสิบห้าซองแต่ถ้า
สิบห้าซอง
ค่ะ
คุณเนี่ยสองไปไปทางได้เหรออ่ะ
อ่ะเปิดอ่ะจัดเลย
เจ้าของบอกไอ้ฮะไปทางได้
ขออะไรก็ได้อ่ะม
เขาใจถึงพึ่งได้เนาะพี่ต่อเนี่
ึง
อ่ะงั้นงั้นคนอ่านลูกค้าที่บอกไปทางได้รบกวนกดเลยนะ
ยเออ เปิดแล้วเหรอ
เอาเย่ละค่ะเปิดปลายทางแล้วค่ะมา
เปิดแล้วกดเลยนะสั่งปุ๊บได้ปั๊บนะฮะ
ขอบคุณค่ะมา อ่ะ
ถ้าใครยกเลิกบอกเจนนี่
เออ
ครับ
กูทำอะไรได้วะ
เป็นโปรเปิดใจไงวันนี้มาใน
ใช่
ครับผม
แกมันจะมีผู้ชายสักกี่คนที่เราขออะไรก็ให้ขนาดเนี้ย
เทศกาล ใช่
ขอราคาได้ราคา ขอปลายทางได้ปลายทาง
ใช่ เออถ้าแสนแตกยังไงกูจะโดนหอมแก้มไหม
อ้าว
เมื่อกี้เราหอมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ครับ
ยังมันยังไม่มีใครเห็น
อ๋อเมื่อกี้เป็นไอ้นี่อ๋อโอเคเมื่อกี้ไม่มีใคร่เห็น
ใช อืม
คุ้มเนาะเป็นมึงเนี่ยคุ้มจริงๆ
คนขึ้นมึงคนขึ้นคนกูทำเพื่อคนดูคนขึ้นอยู่ตอนเนี้ย
อืม อ๋อคนขึ้น
ใช่ทำเพื่อคนขึ้น
มึงไม่ได้อยากโดนหอม
ถ้าถ้าได้น้องผมก็พร้อมนะ
ไม่เลย อ้าว
เดี๋ยวอย่างนี้ไหมอันขวาต่อซ้าย
เฮ้ยกูคุ้มกูคุ้มละ
มึงไม่ได้อยากทำ
เออ ไม่ไม่มึงแต่เราทำเพื่อช่องเราทำเพื่อเจนกูทำเพื่อเจนเราทำเพื่อพวกเรา
อ๋อ ใช
เออ
เอ่ อเข้าใจไหมกูยอมสละตัวเองเพื่อทุก
เออเออ ฝืนมาก
อืม
คน
อืม มึงดูหน้าไอ้ดีดี้ด้วย
นะ ดี
ดีดี้
เอาไว้ตอนเนี้ยหู
อ่ะมึงขอแสนหนึ่งใช่ไหม
ขอแสนเดิง
อ่ะ
ตอนนี้หกหมื่นกว่าแล้วเออ
เย้ มาค่ะ
เอาให้ปังค่ะ วันนี้ฝาก เอช คิว คอลลาเจนไว้ด้วยนะ
ใช่ครับผม
แก คือ
ดีมากนะจริงๆใช่ครับ
เจ้าของแบรนด์ support ขนาดนี้ใจถึงขนาดนี้ สารสกัดขนาดนี้ เจนนี่แนะนำว่าถ้าวันนี้ไม่ซื้อก็แคปหน้าจงหน้าจอสิ้นเดือนคือได้หมด
ใช่
ครับผม
แต่ว่าเปิดปลายทางแล้วถ้าใครเงินเดือดพุ่งเงินเดือด
เออ
เงินเดือนออกพรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้เลยเหรอ
กดได้
ขอบคุณพี่อ่านค่ะไอ้
อ่า
ใช่ครับ
เจ็ดหมื่นกว่าแล้ว
เย้เร็ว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
อ่าเอาให้ปัง เอาให้ปัง
จริงๆบุมไม่ได้อยากจะโดนหอมแก้มหรือว่าอะไรเลยแต่คอลลาเจนเขาดีจริงๆวิเจนอย่าเลยเดี๋ยวกูเอง
อ่าถ้ามึงไม่อยากกันกูรับแทน เนี่ยกูว่าแล้ว
เออบูว่าบูว่าบูว่าบุมนี่แหละค่ะอยากนะคะ
เออ ฟังนะ ตอนแรกคือพี่ต่อให้มาสองห่อเอ่อสามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
ใช่ครับผม
แล้วพวกเธอก็ไม่กดกัน พอเขาให้สองเก้าเก้าเธอก็ให้ขอให้เขาเปิดปลายทาง
อืม อืม
เออ
เขาก็เปิดให้พวกเธออีก
คือยอมให้ทุกอย่างแล้วจริงๆนะฮะ
ตอนนี้คือยอดไปแปดหมื่นกว่าแล้ว
เย้
อุ้ยบูมกำลังจะเปิด
เออ
เปิดอะไรคุณเชียวก็เปิด
อุ้ยเพิ่งเปิดซิงเหรอ
เออใช
ที่เรารู้จักกันมาคือไม่นะ
่ ไม่นะพี่อยากมาก อืม เราจะมึง
ถือว่าพี่ต่อกับพี่อั๋นได้ทำบุญใหญ่เนาะพี่เนาะ
อ่าดีครับ
ครับ
ใช่ค่ะดีกว่า
ดีครับ
โอเคครับชอบทำบุญ
ปล่อยนกปล่อยปลาด้วย
ใช่
ครับ
ชอบทำชอบทำบุญด้วย
ชอบทำบุญ
โอ้ย
เออเอาเปิดปลายทางแล้วนะคะ
เปิดไปทางแล้วนะคะ
ต่อไปทางนะครับสองห่อสองเก้าเก้าเนี่ยครับทานได้หนึ่งเดือนเลยนะครับผมใช่
ค่ะอันนี้พี่ต่อทำมานานหรือยังคะ
สี่ปีแล้วครับ
โอ
อ่
อุ้ย
ก็ยอด้ขายก็การันตีครับ
า
โอ้ก็ไม่บอกอะไร
ใช่ ที่สำ
แล้วก็ผมตัวตัวเราเองก็ทานอยู่เป็นประจำตอนนี้
เลย
อืม
เออ
ก็สี่สิบแล้ว
อุ้ยแต่ว่าสี่สิบดูแลตัวเองดีมากนะ
ครับผม ก็ทานอยู่เป็นประจำ
ใช่
แล้วเนี่ยสองพี่สองคนเดินเข้ามาคือแบบรู้เลยว่าเป็นคนดูแลตัวเองดีมากการดูแลตัวเองดีอะทุกคนก็คือกินคอลลาเจน
อ่า
ใช่ครับผม
เป็นประจำวิตทรงวิตซีใดๆนะ
ค่ะ
ใช่และอันนี้คือมันรวมทุกอย่างอยู่ในซองเดียวเลยคุณไม่ต้องไปทานอะไรอย่างอื่นคุณแบบชงทุกเช้าหรือไม่ก็แบบก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
คะ โอ้ อืม
ใช่
รับรองผิวพรรณดีแน่นอน
ค่ะ
อ
เจิดืตอนแรกเราก็ไม่กล้าขอราคาเนาะเราก็แบบว่าเกร่งใจเห็นพี่เขามาแมนๆไม่ได้เดี๋ยวเขาชกอะไรอย่างงี้
ม ใช เออ
อืม
เออ
สรุปใจดีมาก
แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นเฉพาะที่นี่ที่เดียว
เอ
ว้าว
ที่ให้ที่ให้แบบ
อ
ราคานี้เลย
ใช่ราคาดีมากค่ะ
นะคะ
อ่ะขออีกยี่สิบบ้านสุดท้ายบูมจะโดนหอมแก้มแล้ว
เย้
จาย่ากะ จาย่ามาหามามีเหรอ
ราคาดีมากค่ะสองร้อยเก้าเก้าหนึ่งแถม
ใช่ครับผม
ค่ะ
หนึ่งเลยนะคะเปิดปลายทางให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊
ใช่
เล
จะได้ถึงิ
ะ
ศ
สามสิบซองเลย
เอ
ฝากรีวิว
ครับผม
อ
ด้วยเนาะพี่เนาะ
ได้ฮะ
ครับผม
ให้ติดแฮชแท็ก เอช คิว Collagen ไหมคะถ้าแบบว่ารีวิวเผื่อพี่ๆไปตามมีพง
ได้ได้ได้
repost
ได้เลยฮะ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่กินคอลลาเจนอยู่ๆพี่อั๋นมายืนอยู่หน้าบ้าน
เออ
<laughs>
บ้าบอที่สุด
เดี๋ยวไป ถ้านี่เผลอๆให้พี่ชายผมไปส่งถึงบ้านเลยนะ
เฮ้ยต้องกี่ออเดอร์อะ
โอ้โห
ต้องกี่ออเดอร์ถึงไปส่งแบบนี้คุณเอกภพ
หันมาคุยกันก่อน
อ๋อมาคุยกันก่อน
คุณเอกภพคือใครคะ
อ่าผมในละครชื่อเอกภพครับ
เรื่องอะไรคะ
นี่รักเกียรติยศครับเพิ่งจบไป
ว้า
เอ้
ใช่แล้วตอนนี้ก็
ว
ย
มีแบบ
เรื่องแรกของพี่อั๋นคือเรื่องอะไร
ลูกไม้หลากสีครับ
เออถึงว่าหน้าคุ้น
ใช่ลูกไม้หลากสี
แต่เป็นยุคเจนนี่
อ่าเป็นอ่าใช่
ลูกไม้หลากสีแต่
อ่าที่เป็นใบเฟิร์นกับอันนะครับ
ใช่แต่มันเป็นรุ่นหลัง
เป็นมารีเมคใหม่ใช่ใช่ครับผมมารีเมคใหม่
รีเมคใหม่ใช่เพราะว่าลูกไม้หลากสีอันแรกอ่ะเป็น
เป็นพี่ซีกับพี่เอมมี่
พี่ซีกับเอมี่
ถูกต้องนี่ได้ดูทั้งสองรุ่น
ใช่ของอันเป็นอ่าใบเฟิร์นกับอัน
มึงรู้จักละครทุกเรื่องไม่ทำงานทำการเหรอสมัยก่อนนะ
มึงช่องเจ็ดอ่ะกูโตมากับช่องเจ็ดไง
ใช่ฮะโตมานี่
บ้านกูยังไม่มีทีวี
นี่ อ๋อทำ
แต่มาดูแลนักแสดงช่องเจ็ดนะเขามาดูแลนักแสดงช่องเจ็ด
แหมทำบูลลี่กูว่า ดูละครไม่ทำงานอะไรเพราะมึงไม่ได้ดูเพราะมึงไม่มีทีวี แล้วมาบูลลี่คนอื่นอ่าตอนนี้แสนบาทแล้วบูมกำลังจะโดนหอมแก้มค่ะ
เย
เย้
้แสน
เอาแล้ว
อ่ะมาบูม
อ้ยอย่าเลยมึง
ตรงกลางไหมบูมตรงกลางเลยไหม
นี่เขา
มีซ้ายขวาพร้อมกันเลยนะซ้ายขวาพร้อมกันเลย
อย่าเจ
โอ้โห
น
เหมือนไม่อยากเนาะแต่พร้อมมากอ่ะ
ค่ะ
ระวังผมเข้าหน้าพี่เขานะ
อืม โอเคค่ะเราต้องทำ
วันนี้นะคะการโดนหอมแก้มของบูมนะคะสนับสนุนโดย เอช คิว Triple Collagen
ใช่ แล้วก็สนับสนุนดูคนดูทุกคนด้วย
บันนี้ตกใจ เออตอนนี้แสน
ใช่
อย่าเลยค่ะโอ๊ยเขินมากแต่เรารับปากแล้วไงอักแสนแล้วเลยแล้วค่ะ
กว่าแล้ว
อ่ะพร้อมกันนะพร้อมกันฮะหนึ่งสองสามฮะ
อ่ะสองพี่
ไปเลยไหม
เดี๋ยวกูไปช่วยเขาแพ็คคอลลาเจนก่อน
ไม่ แล้วพี่ต่อคือหน้าแดงมาก พี่ต่ออย่าเขินบูมสิ
อ่านนะไม่เท่าไหร่เพราะอ่านนะสนิทกับบูมแต่เนี้ยเขาเจอกันครั้งแรก
เออ เออ
เขินใครเขินอ่านหรือเขินพี่ต่อ
ฮะ จริงๆก็ไม่ติดทั้งสองแหละ
นี่
มึงได้เลยอ่ะ
เอออ่ะขอบคุณพี่อั๋นกับพี่ต่อ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
นะคะ ขอบคุณนะค
ขอบคุณเอส
ขอบคุณนะครับ
คิวคอล
ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ลาเจนด้วยค่ะอันนี้ทิ้งไว้ไหม
ได้ครับยินดีเลยฮะ
ได้เลยครับ
เอออร่อย
อร่อย เก็บไว้กิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยมากขอบคุณค่ะพี่อั๋น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอ้